คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางสิ่งรอบตัวนั้นผิดที่ผิดทาง เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณระลึกถึงความรู้สึกนั้น กระจกในห้องน้ำหลังเก่า มันไม่ได้สะท้อนภาพปัจจุบันเสมอไป บางครั้งที่คุณเผลอสบตาในนั้น คุณอาจเห็นตัวเองในเสื้อผ้าที่คุณไม่เคยมี ฉากหลังที่ไม่คุ้นเคย ราวกับเป็นภาพจากความทรงจำที่หลงลืม หรืออนาคตที่กำลังคืบคลานเข้ามา และยังมีกล่องจดหมายสีสนิมหน้าบ้านร้างหลังนั้น บ้านที่ไม่มีใครอาศัยอยู่มานานนับ10 ปี แต่ทุกเช้าตรู่จะมีจดหมายฉบับใหม่หย่อนลงไปเสมอ จดหมายที่ไม่มีชื่อผู้รับ จดหมายที่ดูเหมือนจะถูกเขียนขึ้นเมื่อนานมาแล้ว หมึกซีดจาง เนื้อกระดาษกรอบ ผมเคยลองเข้าไปในบ้านหลังนั้น ครั้งหนึ่ง ห้องต่างๆ ว่างเปล่า ฝุ่นจับหนา แต่ในห้องนอนชั้นบน ผมพบกระจกบานเดียวกับที่บ้านหลังเก่า และในนั้นผมเห็นตัวเอง ยืนอยู่หน้าบ้านร้างกำลังหย่อนจดหมายลงในกล่องสนิมใบนั้น คุณคงคิดว่าผมกำลังเล่าเรื่องผี แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับเวลา ความทรงจำและบางทีตัวตนของเรา คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม หรือว่าเราต่างก็แค่หมากตัวหนึ่งในเกมที่มองไม่เห็น บางทีคำตอบทั้งหมดอาจอยู่ในจดหมายที่ถูกส่งไปยังบ้านร้างหลังนั้นทุกวันก็เป็นได้ ใครจะรู้ บางทีจดหมายฉบับต่อไปอาจถูกส่งถึง